สวัสดีครับ
อิหยังมาคักมาแน่แต่พี่น้อง
ทางเลย ชมธรรมชาติก่อนนะครับผม ชมหินธรรมชาติ เดี๋ยวค่อยไปกู้มันถอนมันนะครับ ชมหินสวยๆ ในป่า ชมหินสวยๆ ในป่าก่อนนะครับผม หินสวยงามมากครับ ธรรมชาติสร้างสรรค์นะครับผม วันนี้แดดร้อนมากครับ แดดร้อนมากวันนี้นะครับ สงสัยจะหมดหนาวแล้ว เพราะวันนี้แดดร้อนจริงๆ นะครับ แดดร้อนจริงๆ เลย อ้าว ไปหอบดูกมันครับ คราวนี้หอบดูกมัน เตรียมกู้มันถอนมันแล้วนะครับผม เตรียมกู้มันถอนมันแล้วหอบดูกก่อนนะครับ ปั่นดูกเสร็จก็หอบไว้ รถจะได้ไถนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ สบายสไตล์สมปองด้วยนะครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ